หมี่โคราชเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวโคราช ซึ่งคนในท้องถิ่นมีอาชีพหลักก็คือการปลูกข้าวเจ้า ซึ่งปลูกกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ จึงใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านมาแปรรูปจากข้าวเจ้า เป็นเส้นหมี่โคราช ซึ่งนิยมนำไปประกอบอาหารเป็นผัดหมี่โคราช หรือยำหมี่ อาหารพื้นถิ่นนิยมใช้เป็นอาหารสำหรับงานบุญต่างๆของชาวโคราช และวันนี้ผมจะพาไปชมความน่ารับประทานของหมี่โคราชเรือนมงคล เส้นของที่นี่จะพิเศษกว่าที่อื่นยังไง ไปพบกับเจ้าของกิจการเรือนมงคลกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกอรศรีคงนะคะ เป็นเจ้าของกิจการหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงสำเร็จรูปตาเรือนมงคล ความเป็นมาของหมี่เรือนมงคล คือเดิมเราซื้อของไปฝากเขา ของดีประจำจังหวัดของเรานะคะ ก็คือหมี่โคราชนะคะ เป็นขึ้นชื่ออยู่แล้ว ทีนี้พอเราเอาไปฝากเขาเนี่ย เราเห็นว่าเขาทำไม่เป็น เขาก็ไปวางไว้เหมือนไม่มีค่าเนาะ เราก็เลยมีแนวคิดว่า เออ ทำยังไงที่เขาเขาจะได้ใช้เส้นหมี่ของเราเนี่ยนะคะ ในการรับประทาน เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนโคราชจริงๆจะผัดไม่เป็น เราก็เลยคิดว่า เออ เราต้องมี เอ่อ น้ำซอส นะคะ สำเร็จรูปเพื่อมันจะได้ง่ายต่อการทำนะคะ ก็เลยมีแนวคิดที่จะทำ แล้วก็ได้กลับมาเปิด เอ่อ กิจการของ ของเราเองที่บ้านนะคะ ก็เป็นที่มาของเรือนมงคลนะคะ เส้นหมี่ของเรานะคะ เอ่อ จะโดดเด่นกว่าที่อื่นตรงที่ของเราเป็นข้าวเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช้ เอ่อ สารฟอกขาว เป็นข้าวล้วนๆ ไม่ผสมแป้งนะคะ แล้วก็ผ่านขบวนการอบ ไล่ความชื้น ระบบปิดนะคะ เส้นหมี่ของเราจึงได้คุณภาพเหนียวนุ่มนะคะ มีเรือนมงคลของเราจะพิเศษตรงที่เส้นนะคะ เส้นของเราจะผัดง่ายใช้น้ำน้อยนะคะ แล้วก็ไม่แข็งเป็นไตนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ฉีกซองน้ำซอสใส่กระทะ นะคะ พอใส่น้ำพอเดือดปุ๊บใส่เส้น ใส่เส้นพอเส้นนิ่มปุ๊บใส่ผักทานได้เลยนะคะ ง่ายมาก กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มลูกค้า ตามร้านขายของฝากทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีออนไลน์บ้างนะคะ เพราะว่าเรามีเพจมี Facebook นะคะ ช่องทางการขายนะคะ แล้วก็ จะมี โอ อี เอ็ม ที่เข้ามาจำนวนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการผลิตของเรานะคะ เป็น โอ อี เอ็ม ด้วย โครงการเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสู่การแข่งขันเศรษฐกิจวิถีใหม่ เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยผู้ประกอบการได้เติบโตขึ้นนะคะ เพราะว่าทางภาคหกเนี่ยค่ะได้มีการพาอาจารย์นะคะ แล้วก็ทีมงานต่างๆ มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราสามารถก้าวเข้าสู่ตลาดและพัฒนาศักยภาพของเราเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ จนขายได้ จนเป็นที่รู้จักและก็มียอดขายเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หก ยังช่วย ให้ผู้เชี่ยวชาญมาพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะ จากเดิมและพัฒนาให้ดีขึ้น จากเดิมผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเดิมๆคล้ายๆกันทุกยี่ห้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ออกมาให้ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ เห็นแล้วน่าน่าซื้อแล้วให้คนหยิบหยิบซื้อง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดูดูพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ อยากขอบคุณโครงการนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้เราพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยหลายๆอย่างที่ผู้ประกอบการตัวเล็กๆยังไม่มีและยังทำไม่ได้นะคะ พอเข้าโครงการนี้รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นอีกมากเลยค่ะ มากจนแบบสามารถ เข้าไปสู่ตลาดข้างนอกได้ เราสามารถพัฒนาทั้งสื่อนะคะ ทั้งบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่สามารถออกสู่ตลาดได้อย่างภาคภูมิใจเลยค่ะ
หากใครที่อยากจะทานผัดหมี่โคราชแต่ไม่อยากยุ่งยากในการหาวัตถุดิบ ผมแนะนำหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงรสเรือนมงคล สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน นอกจากจะประหยัดเวลาแล้วยังได้ทานของอร่อยๆอีกด้วยครับ
สำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook ของฝากหมี่โคราชเรือนมงคลนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายตามร้านขายของฝากทั่วไปนะคะ หมี่โคราชเรือนมงคลเส้นเหนียวนุ่มน้ำปรุงครบรสง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะ
ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม